รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ภาพเด็กๆหลากหลายวัยภายในโรงเรียนอาจเป็นภาพปกติชินตาทั่วไป ที่สามารถพบเห็นได้ในโรงเรียนหลายๆแห่ง หากแต่ที่โรงเรียนดอยแสนใจหรือโรงเรียนตชดอนุสรณ์ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของเด็กๆจากหลากหลายชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่บนดอยสูงให้มาผูกสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ไม่ว่าจะเป็นลาวะ ลาหู หรือชาติพันธุ์อาข่าที่มีอยู่หลากหลายกลุ่ม และเป็นชาติพันธุ์ที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในพื้นที่ เพื่อให้เด็กๆจากแต่ละชาติพันธุ์ได้เรียนรู้ทั้งวิชาการ เรียนรู้วิถีแห่งชาติพันธุ์ และขนบประเพณีอันแตกต่างระหว่างกัน เพื่อดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์แห่งชาติพันธุ์ตน พร้อมจะอยู่ร่วมกันอย่างปรองดอง สามัคคี ในสังคมเดียวกัน อาข่า แปลว่า คนที่อยู่ตรงกลาง ในแต่ละพื้นที่ชาวอาข่าจะเรียกชื่อตนเองแตกต่างกันไป เช่น ในประเทศจีนและเวียดนามจะเรียกว่า ซานี ยานี หรือฮานี ส่วนในประเทศไทย พม่าและลาว จะเรียกชื่อตนเองว่า อาข่า
อาคานี้เป็นกลุ่มชนชาติที่ รวมๆเนี่ยทั่วโลกโดยเฉพาะนะครับเอเชียนี่ห้าประเทศนะครับ ห้าประเทศนี้เป็น ประเทศที่มีชนเผ่าอาคาอาศัยอยู่ตั้งแต่ประเทศจีน เวียดนามประเทศพม่าประเทศลาวประเทศไทย นะครับซึ่งก็จะมีชนเผ่าอาขาอาศัยอยู่แต่ที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งโทนไว้ นิดหนึ่งนะครับเขาอาจจะเรียกชื่อภายในของเขาเรียกว่าฮานีนะครับเขาก็จะไม่ได้ใช้เป็นภาษาราชการว่าอาขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ยจะมีประชากรเยอะ สำหรับชนเผ่าอาขานะครับจีนพม่า เราไทยเวียดนามเรารวมกันเนี่ยสองล้านสี่แสนคนโดยประมาณนะครับการเดินทางมาประเทศไทยของพวกเราเนี่ยต้องมองด้วยปัจจัยหลายด้านนะครับตั้งแต่สมัยการปฏิวัติวัฒนธรรมที่ประเทศจีนนะครับที่พูดกันว่าเหมาเจ๋อตุงอะไรเนี่ยนะครับซึ่งก็เหตุการณ์ตรงนั้นนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งทำให้ชนเผ่าอาขามีการเคลื่อนย้ายเยอะมากแต่ในในตำนานประวัติศาสตร์เนี่ยอาขาก็จะมี เวลาเราไล่ลำดับชื่อบรรพบุรุษเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของการเคลื่อนย้ายของชนเผ่าอาขานะครับซึ่งก็จากจีนนั่นแหละง่ายๆเนาะถ้าเราเอาพิกัดของประเทศที่แสดง พื้นที่เนี่ยก็คือจากจีนลงมาจากจีนก็ไปเวียดนามอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคนไทยของเราเนี่ยคนอาขาไทยเนี่ยส่วนใหญ่บรรพบุรุษพื้นเพมาจากเส้นสายทางพม่าซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ผ่านจากจีนแล้วก็ลงลงที่ไทยซึ่งใช้เวลามากกว่าร้อยกว่าปีแล้วนะครับที่มาอยู่เมืองไทย
การอพยพของชาวอาข่าเข้าสู่ประเทศไทย เกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีก่อน เนื่องจากประเทศจีนมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การปฏิวัติวัฒนธรรม ปัญหาการขาดแคลนที่ทำกิน และปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ชาวอาข่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย บรรพบุรุษพื้นเพเดิมอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน และอพยพเข้าสู่ประเทศไทย โดยมีเส้นทางสองเส้นทางสำคัญ คือเส้นทางแรก อพยพจากประเทศพม่า แคว้นเชียงตุง ด้านฝั่งเขตอำเภอแม่จัน ทางหมู่บ้านพญาไพร ซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอแม่ฟ้าหลวง เส้นทางที่สองคืออพยพโดยตรงจากประเทศจีน เดินทางผ่านบริเวณตะเข็บชายแดนพม่า และแม่น้ำโขงประเทศลาว เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง ที่อำเภอแม่สาย ปัจจุบันชุมชนอาข่าได้กระจัดกระจายตั้งชุมชนอยู่ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดทางภาคเหนือของไทย คือ เชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง แพร่ ตาก น่าน และเพชรบูรณ์ ปัจจุบันชาวอาข่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยประกอบด้วยกลุ่มต่างๆเจ็ดกลุ่มด้วยกัน คือ กลุ่มอูโล กลุ่มลอมี กลุ่มอูเบีย กลุ่มอะจอ กลุ่มนาคะ กลุ่มอูพี และกลุ่มอาข่าอะเคอ ซึ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวอาข่า ส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นกลุ่มอูโล รองลงไปคือกลุ่มลอมี และอูเบีย ส่วนชื่อหมู่บ้านแสนใจนั้นก็มีที่มาจากการที่ผู้นำชุมชนเผ่าอาข่าในอดีตมีชื่อเป็นภาษาอาข่าว่า ถูแซจูเปาะ ต่อมาก็ใช้ชื่อว่านายแสนใจ และได้รับนามสกุลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าว่า พนานุรักษ์ เนื่องจากเป็นผู้ที่ช่วยเหลือทางราชการในการดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ในยุคที่ยังมีการต่อสู้กันตามแนวชายแดนไทยเมียนมาจนเป็นที่มาของหมู่บ้านแสนใจ และจากการตั้งรกรากของชาวอาข่าในหมู่บ้านแสนใจพัฒนา ก็ได้นำไปสู่โอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของเด็กๆผ่านการก่อตั้งโรงเรียนดอยแสนใจหรือชื่อเดิมคือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พร้อมทั้งน้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมชนเผ่าอาข่า มาเป็นแนวทางในการเรียนการสอนควบคู่ไปกับการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อให้เด็กๆชาวอาข่าได้เติบโตมาเป็นบุคคลที่มีความรู้และคุณธรรม นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต
สำหรับหลักสูตรพิพิธภัณฑ์กลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์อาข่านะคะของโรงเรียนดอยแสนใจตชดนุสรณ์เรามีจุดมุ่งหมายก็คือเน้นให้นักเรียนนะคะ รักแล้วก็สืบสาน วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของเขานะคะซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า เด็กนักเรียน ก็จะมีกิจกรรมตามหลักสูตรที่แตกต่างกันในแต่ละระดับอย่างเช่นปฐมวัยก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมเคลื่อนไหวการแสดงการละเล่นบ่อช่องตุ๊และก็การ กิจกรรมลูกข่างหรือว่าของเล่นต่างๆนะคะที่ที่เด็กประดิษฐ์ขึ้นมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านส่วนในระดับประถมศึกษาเราจะเน้นในเรื่องของภาษาและ ทั้งภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ ให้เด็กนักเรียนได้รู้จัก พื้นฐานภาษาของเขาส่วน ในระดับมัธยมศึกษา มหนึ่ง สอง สาม เราจะเน้นในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของอาชีพ โดยเฉพาะ ผ้าปักอาข่าที่เราเน้นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ ลายที่มีเอกลักษณ์ที่ดั้งเดิมมีการ ต่อยอดดัดแปลงลายให้เกิดขึ้นต่างๆมากมายมีความสวยงามนะคะ
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนดอยแสนใจยังเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางในการช่วยรักษาและถ่ายทอดวัฒนธรรมชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์อาข่าให้กับเด็กๆ ทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาต่างๆ เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆ ได้เกิดความรักและหวงแหนในวัฒนธรรม ประเพณี และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษมอบไว้ให้เป็นมรดก ผ่านการเรียนรู้นอกห้องเรียน
สมุนไพรนี้สำคัญมากที่สุดนะครับเพราะว่า ให้เด็กเรียนรู้ว่าสมุนไพรชนิดนี้จะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ไปไหนไม่ไหนก็เราใช้ สมุนไพรเจ็บปวดเวลาเจ็บปวดในรักษาได้นะครับภูมิปัญญาเหล่านี้เนี่ยไปหาตามป่า สองว่าอันนี้เวลาไอ้ มีดบาดมือหรือว่าปวดท้องหรือว่าเวียนหัวอะไรเนี่ยปู่ย่าตายายบอกว่าให้ไปหายาสมุนไพรในป่า ยาต้นนี้การรักษาปวดท้องยาต้นนี้รักษาเกี่ยวกับเวียนหัวต้นนี้รักษาเกี่ยวกับเป็นอาเจียนทำไมจะเป็นต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเป็นขึ้นมาแล้วตัวเองจะจะรักษายังไงบ้าง ก็จะได้สอนเด็กๆเบื้องต้นไว้นะครับอันนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายสอนมาแล้วก็ผมก็สอนต่อให้เด็กๆครับ
การเรียนการสอนที่ในโรงเรียนนะคะ ในห้องเรียนจะเรียนทั้งวิชาการ ส่วนใหญ่ นโยบายของจุดเน้นก็คือการเรียนรู้แบบลงมือทำปฏิบัตินะคะ Active Learning ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของเราเลยก็คือวิถีชาติพันธุ์อาข่า อาข่า ต้องมีการกระบวนการลงมือทำยกตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรเย็บปักผ้าอาข่าเนี่ยค่ะเด็กนักเรียนทุกคนที่เป็นผู้หญิง จะปักผ้าเป็น ซึ่ง การเข้าเรียนในคอร์สของการปักผ้าตรงนี้เป็นหลักสูตรเพิ่มเติม สามารถนำผลการเรียนของตัวเองไปเพิ่มพูนความรู้ที่เพิ่มขึ้น หรือว่านำไป สามารถบอกว่าตัวเองเคยเย็บปักผ้ามาก่อน และมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้
การเรียนรู้ทั้งในห้องและนอกห้องเรียนของโรงเรียนดอยแสนใจ นอกจากจะช่วยปลูกฝังเด็กๆ แต่ละชาติพันธุ์ แต่ละกลุ่ม ให้รู้จักเคารพและยอมรับในความแตกต่างระหว่างกันและกันแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความรักในวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ให้สูญสลายไปกับกาลเวลา
ไม่เพียงแต่โรงเรียนนะคะที่สอนในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ทางผู้ปกครองก็ยังสอน ในเรื่องของ ประเพณีวัฒนธรรมกับนักเรียนที่อยู่ในชุมชนด้วยนะคะ อย่างเช่น การเต้นบ่องชองตู้หรือแม้กระทั่งอาหารของชาวอาข่า การเต้นบ่องชองตู้เนี่ยผู้ปกครองก็จะใช้เวลาว่างในช่วงเย็นนะคะสอนน้องๆนักเรียนเพื่อให้เต้นเป็นและสามารถ เอามาแสดงที่โรงเรียนได้โรงเรียนก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ให้น้องๆในชุมชนและผู้ปกครอง มาร่วมกันเฉลิมฉลองประเพณีโดยเฉพาะอาข่าที่อยู่พม่าอาข่าที่อยู่ทางพื้นที่อื่นๆซึ่งจะเป็นคนละกลุ่มชาติพันธุ์กัน จะได้มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็รวมถึงชาติพันธุ์ลาหูชาติพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวอาข่าว่ามีที่มาที่ไปยังไงและมีความสำคัญยังไงบ้างก็เป็นการกระตุ้นแล้วก็เป็นการช่วยส่งเสริมให้ วัฒนธรรมการเต้นบองชองตู้หรือว่าให้เด็กๆได้ค่ะ
หนึ่งในประเพณีดั้งเดิมของชนเผ่าอาข่าที่สะท้อนให้เราได้เห็นถึงวัฒนธรรม และวิถีแห่งชาติพันธุ์ที่เป็นประเพณีที่ทรงคุณค่าด้วยภูมิปัญญาและเกี่ยวพันกับการดำรงชีวิตของชาวอาข่า ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศให้เดินทางเข้ามาสัมผัสกับความเป็นอัตลักษณ์แห่งชาติพันธุ์ก็คือ ประเพณีการโล้ชิงช้าหรือในภาษาอาข่าเรียกว่าแย้ขู่อาเพล ที่สร้างจากเสาไม้สี่เสาที่หมายถึงหมู่บ้านต่างๆที่มีอยู่ทั้งสี่ทิศ และมีเชือกผูกเป็นชิงช้าให้นั่งโล้ซึ่งแสดงออกถึงความสามัคคีและให้ผู้เล่นโยกกวัดแกว่งไปตามแรงโยกเชือก ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายนทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่ผลผลิตกำลังงอกงามพร้อมจะเก็บเกี่ยว นอกจากนี้ยังมีการละเล่นไม้หมุนที่เรียกตามภาษาท้องถิ่นว่า กะลาล่าเซอร์ การเต้นกระทุ้งไม้ไผ่หรือบ่อช่องตุ การแข่งขันต่ำข้าวปุ๊กหรือแป้งข้าวเหนียวโรยงาดำ
เพราะว่าพ่อแม่เราไม่ได้สอนมาครับว่าเกี่ยวกับรากเหง้าของความเป็นอาข่าแต่โรงเรียนนี้มีสอนครับ แล้วก็ มีหลายชนเผ่ามาอยู่ร่วมกันครับ โรงเรียนนี้อยู่กันแบบเพื่อนพี่น้องครับ แบบไม่เคร่งพวกศาสนาอย่างเงี้ยครับ แบบอยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นหมู่อย่างเงี้ยครับ พวกศาสนาอย่างนี้ไม่ค่อยทะเลาะกันเรื่องอย่างนี้หรอกครับ สิ่งที่ทำให้ภูมิใจในการเป็นอาข่าก็คือในความหลากหลายของวัฒนธรรมครับ การที่มีโรงเรียนสอนอาข่าอย่างนี้มันก็ดีไปอีกแบบครับ เพราะว่าใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในอนาคต เราอาจจะมีลูกอย่างนี้สามารถสอนให้ลูกๆได้ครับ
ทางโรงเรียนทางผอ.เขาก็ไม่อยากให้ลืมว่าเราเป็นชนเผ่าอาขาเขาก็เลยให้เรามีโชว์มีประเพณีของอาขาร่วมด้วยก็ดีค่ะเราได้เรียนรู้คู่ควบคู่กันไปด้วยได้ไม่ลืมไม่ลืมชนเผ่าตัวเองด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้เทคโนโลยียุคใหม่ด้วยเรียนรู้ควบคู่กันไปค่ะก็รู้สึกดีมากๆภูมิใจค่ะดีใจค่ะ ที่ทุกคนให้ความสำคัญแล้วก็ยังเห็นคุณค่าของอาขาค่ะ
นอกจากที่โรงเรียนดอยแสนใจจะเป็นศูนย์กลางในการผลักดันให้เด็กๆแต่ละชาติพันธุ์ได้เข้าถึงการศึกษาตามระบบและเรียนรู้ความแตกต่างแห่งชาติพันธุ์ระหว่างกันแล้ว ทางโรงเรียนยังได้ร่วมกับเครือข่ายวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยชนเผ่าอาคาในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาต่อยอดอาชีพจากภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของชนเผ่าอาคาให้เด็กๆได้เรียนรู้เพื่อนำไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัวในอนาคตควบคู่ไปด้วยกัน
คนอาขาเราก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปยึดติดกับการงานแบบใช้แรงงานเนี่ยครับการศึกษาสำคัญมากครับเพราะว่าชาวอาขาเราพูดไม่ค่อยชัดครับด้านทางภาษาไทย เราถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พูดชัดๆมากครับเพราะว่า เผื่อเราไปอยู่แบบในเมืองอย่างเงี้ยครับเราจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องครับ และสามารถเอาวิชาความรู้ไปใช้ต่อได้ครับ
โรงเรียนตชดให้เยอะมากค่ะ คือแบบว่าให้แม้กระทั่งเราใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้ได้ ตั้งแต่เด็กฝึกความอดทนให้เราด้วย ฝึกการใช้ชีวิตปลูกผักพืชผักกินได้ตั้งแต่เด็ก คือเขาฝึกให้เราไปอยู่ในตัวเลย เพราะว่าพ่อแม่ไม่สามารถที่จะดูแลเราได้ตลอดเวลา ถ้าไม่มีโรงเรียนตรงนี้ก็คือเด็กไม่มีความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิต ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการที่เขาจะไปอยู่ในเมืองแล้วต้องโดนหลอก ด้วยอะไรด้วยค่ะ เขาจะสอนทุกอย่างในตรงจุดนี้ เพราะว่าพ่อแม่คือพูดง่ายๆ เขาจะไม่มีความรู้ที่จะสอนเด็กๆนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเป็นพ่อเป็นแม่อีก คนนึงที่สอนเรา
เมื่อก่อนนี่เรา ค่อนข้างจะพูดได้ว่าเรามีองค์กรพัฒนาเอกชนค่อนข้างจะเยอะซึ่งก็เป็นองค์กรชาวบ้านนี่เนาะแล้วก็มีกิจกรรมทำงานเนี่ยหลากหลายนะครับแล้วก็จะมีเป็นลักษณะ การสร้างเป็นเครือข่ายในแง่ของกลุ่มอาข่าโดยผ่านกลไกขององค์กรชาวบ้าน แต่ว่าเมื่อกระบวนการพัฒนาต่างๆเปลี่ยนนะครับองค์กรชาวบ้านหลายองค์กรก็ยุบกันไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าด้วยเหตุผลของทุนในการดำเนินงานด้วยและก็ทุนสนับสนุนต่างๆก็หายากก็เลยแบบในแง่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเราก็เริ่มมาเปลี่ยนเป็นกลไกเป็นเฉพาะด้านนะครับจริงๆเครือข่ายวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาข่าเนี่ยเป็นองค์กรเล็กๆนะครับที่จดภายใต้กระทรวงวัฒนธรรมเป็น เป็นมหาวิทยาลัยทางเลือก ของชาวบ้าน เราไม่ได้ ทำแบบมหาวิทยาลัยอย่างที่หลายท่านเข้าใจมีสถานที่ใหญ่โตมีอาคารตึกรามบ้านช่องไม่ใช่แต่ว่าเราใช้ทุกพื้นที่เป็นห้องเรียนได้นะครับไม่ว่าป่าไม่ว่าห้องครัวไม่ว่าบ้านไม่ว่าที่ไหน กระบวนของทางเราเนี่ยนะครับเราจะใช้ ประเด็นของความเป็นปัญหาซึ่งก็จะทำกับ กลุ่มคนที่เราเรียกว่าคนด้อยโอกาส ซึ่งก็ประเด็นปัญหาที่พวกเรามองก็คือ หลายๆด้านนะครับไม่ว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาด้วยนะ ผมใช้แบบนี้เนาะความเหลื่อมล้ำในเรื่องความเป็นสิทธิความเหลื่อมล้ำในเรื่องเกี่ยวกับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องราวที่พวกเราเจอแล้วก็พวกเราก็พยายามดึงบางตัวนะครับที่จะดึงมาเพื่อทำกิจกรรมเรื่องนี้เช่นทางด้านเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยเราก็พยายามจะใช้มิติทำอย่างไรที่จะดึงภูมิปัญญาที่พวกเรามีอยู่ เอามาสร้างเป็นมูลค่าไม่ว่าในด้านของผลิตภัณฑ์เกษตรในด้านของหัตถกรรมในด้านของ เรื่องราวของการ ละเล่นต่างๆอะไรเนี่ยนะครับหรือแม้แต่อาหารนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยได้ใช้เป็นการดึงภูมิปัญญาสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราทำนะครับ
ชนเผ่าอาข่าเป็นชาติพันธุ์ที่มีความลุ่มลึกและผูกพันกับธรรมชาติในชุมชนบ้านแสนใจพัฒนา ชาวอาข่าส่วนใหญ่จึงยังคงดำรงชีวิตด้วยการยึดอาชีพเกษตรกรรมเช่นปลูกข้าวและกาแฟ โครงการพัฒนาต่อยอดอาชีพของเครือข่ายวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยชนเผ่าอาข่า จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญที่ช่วยพัฒนาทักษะอาชีพให้กับกลุ่มชนเผ่าอาข่าทุกกลุ่ม โดยเริ่มจากการให้ชาวอาข่าสำรวจความถนัดของตัวเองและเรียนรู้พื้นฐานด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นจากผู้รู้ ไม่ว่าจะเป็นงานหัตถกรรมจักสาน ตีมีด งานผ้า รวมไปถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร และการถนอมอาหารพื้นบ้าน เพื่อให้ชาวอาข่าในแต่ละพื้นที่แต่ละกลุ่มสามารถนำความรู้ไปต่อยอดผลิตเป็นสินค้าของตนเองได้ตามความต้องการ
ถ้าพูดถึงชาวอาข่าเนาะจังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นมีพี่น้องชาวอาข่าเยอะที่สุดในบรรดากลุ่มชาติพันธุ์นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็คืออยู่ บนดอยซึ่งมีความสูงจากน้ำทะเลเป็นพื้นที่ที่เหมาะ ในการปลูกกาแฟ นะครับดังนั้นในจังหวัดเชียงรายเนี่ย คนที่ปลูกกาแฟส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพี่น้องกลุ่มชาติชาติพันธุ์อาข่าเยอะที่สุด ซึ่งเขาได้เห็นต้นกาแฟอยู่แล้วตั้งแต่เกิดแต่เขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่เขาแปรรูปหรือว่าต่อยอด ดังนั้นก็คือว่าเราก็มาสร้างเครือข่ายกันก็เลยมีร้านกาแฟที่โรงเรียนดอยแสนใจขึ้นมา การที่มีร้านกาแฟในโรงเรียนเนี่ยก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเด็กต้องรู้ว่าการทำกาแฟสิ่งที่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็คือว่าสามารถสร้างเป็นอาชีพได้ อันนี้คือจุดประสงค์หลักเพื่อที่ให้เขาได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีผมในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนตชดนะครับ ก็คือว่าดีใจและภูมิใจที่ สิ่งที่ผมได้เห็น เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอาชีพผมอยากให้พี่น้องอาข่าโดยเฉพาะน้องๆ ที่เป็นศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าเนี่ยให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี นะครับไม่จะเป็นแต่ว่าเรียนแล้วต้องไปทำงานที่อื่นเรียนแล้วต้องไปเป็นไอคนงานหรือว่าที่อื่นคือเรามาต่อยอดในสิ่งที่เรามี ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าสร้างอาชีพได้
พนมมือไหว้พระ ใครที่ศาสนาอื่นขอให้สงบนิ่งด้วยนะครับ
แม้ในชุมชนบ้านแสนใจพัฒนา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และมีความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกัน แต่กลายเป็นว่าในพื้นที่แห่งนี้แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ต่างเข้าใจถึงความต่างและเคารพในวิถีวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละเผ่าพันธุ์ที่ก่อให้เกิดเป็นความเข้มแข็งของชุมชน ในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
ศาสนานี่แบ่งแยกได้แต่ว่าความร่วมมือความสามัคคีนี่เขาไม่แบ่งแยก แต่คนต่างต้องช่วยเหลือกันเป็นคนศาสนานะมีความรักแล้วก็รักรักซึ่งกันและกันนะคะ เอออย่างเช่นพวกหนูเนี่ยรับ ศาสนาคริสต์นะคะแต่บางคนก็เขาก็ไม่เหมือนหนูไงก็บางคนก็จะรับศาสนาพุทธอะไรอย่างเงี้ยความเชื่อความรักแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนค่ะ ในพระคัมภีร์เขาบอกว่า เราอย่ามองข้ามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาใจใส่คนที่ออกแอก่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้สืบทอดไปเรื่อยๆอยากให้มีวัฒนธรรมของอาข่า ขึ้นชื่อในประเทศไทยแล้วก็ไม่อยากให้ลืมอยากให้จดจำก็ดีค่ะก็ภูมิใจที่เกิดมาเป็นอาข่าแล้วก็ มีปู่มีพ่อมีแม่ที่ว่า มี ประเพณีมีเป็นชนเผ่าของอาข่า ที่ก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกหลานได้เรียนรู้จนถึงทุกวันนี้ก็ภูมิใจค่ะดีใจค่ะ
จากวันแรกที่อพยพเข้ามายังพื้นแผ่นดินไทยจวบจนวันนี้ แม้กาลเวลาจะนำพาความเจริญเข้ามามากเพียงใด หากแต่วิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าอาข่าแต่ละกลุ่ม ก็ยังคงถูกรักษาส่งจากรุ่นสู่รุ่น จนทำให้หมู่บ้านแสนใจพัฒนาแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านต้นแบบอีกแห่งที่สามารถสัมผัสได้ถึงอารยธรรมแห่งชาติพันธุ์ที่ไม่เคยเลือนหาย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม